ชมคะเดือนมกราคมมีหลายกิจกรรมที่น่าสนใจทุกๆ สัปดาห์ทีเดียว 11 มกราคมวันเด็กแห่งชาติ
ค่ะ
16 มกราคมวันครูนะคะ แล้วก็ 29 มกราคมปิดท้ายเดือนเป็นวันตรุษจีน ในส่วนของวันเด็กนั้นนะคะ วันนี้หลายหน่วยงานก็เริ่มมีการจัดกิจกรรมวันเด็กกันแล้ว ขณะที่ก็มีเด็กจากทั่วประเทศค่ะ ส่งการ์ดนะคะผ่านทางเพจ Facebook ถึงนายกรัฐมนตรี มีทั้งให้กำลังใจในการทำงาน แล้วก็ขอให้ออกนโยบายปกป้องเด็ก โดยเฉพาะจากยาเสพติดรวมไปถึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วยค่ะ อย่างเช่นการ์ดใบนี้นะคะที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอก็เขียนว่าในวันเด็กนี้อยากบอกท่านนายกว่าพวกเรา Gen Z หรือ Gen Z เนี่ยนะคะไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า และอยากขอให้ท่านนายกจัดตั้งนโยบายหรือว่าหน่วยงานที่ช่วยปกป้องเด็กและเยาวชนแบบพวกเราให้ปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และสารเสพติดอื่นๆ เป็นตัวอย่างการ์ดค่ะที่น้องๆเยาวชนจากทั่วประเทศส่งเข้ามาถึงนายกรัฐมนตรีผ่านทาง Facebook นะคะซึ่งทางสำนักโฆษกสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนำมาจัดแสดงบนบอร์ดนิทรรศการที่ทำเนียบรัฐบาล รวมทั้งแสดงในรูปแบบวิดีทัศน์ให้รับชมกันด้วย โดยการ์ดแต่ละใบค่ะมีการตกแต่งด้วยรูปน้องๆรวมไปถึงภาพวาดและรูปนายกรัฐมนตรีในอิริยาบถระหว่างการทำงานมีทั้งอวยพรให้นายกรัฐมนตรีนั้นมีสุขภาพแข็งแรงทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานโดยการ์ดทุกใบค่ะจะส่งถึงมือนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ถ้าน้องๆไปร่วมงานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็จะได้เห็นบอร์ดที่ตกแต่งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ถ้าใครไปร่วมงานวันเด็กที่กรมประชาสัมพันธ์นี่ค่ะ จะได้รับตุ๊กตาฮิปโปแคระหมูเด้งน่ารักน่ารักแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งกรมบัญชีกลางโดยนางสาวทิวาพรผาสุข รองอธิบดีกรมบัญชีกลางเป็นตัวแทนส่งมอบตุ๊กตาเหล่านี้ ให้กับนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อเป็นของขวัญของรางวัลให้กับเด็กๆนะคะ ที่นำมามอบให้มีหลากสี 150 ตัวนะคะ แล้วก็ยังสนับสนุนเงินทุนในการจัดกิจกรรมอีก 10,000 บาทค่ะ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางฝากเชิญชวนผู้ปกครองน้องๆ หนูๆ มาร่วมงานวันเด็กที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะ ได้ร่วมลุ้นรับตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยค่ะ
เชิญท่านผู้ปกครองนะคะ พาน้องๆ หนูๆนะคะ มาร่วมงานวันเด็กที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะ เรามีน้องหมูเด้งรออยู่ที่นี่นะคะ ก็งานเราตั้งแต่ช่วง 8 โมงเช้านะคะ จนถึงเที่ยงวันนะคะ มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะ เชิญมาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็มาเจอกันที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะ
ในส่วนของภูมิภาคนะคะวันนี้หลายหน่วยงานเริ่มจัดกิจกรรมวันเด็กกันแล้วค่ะอย่างที่จังหวัดยะลาศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.จัดกิจกรรมเสริมสร้างโอกาสด้านการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มอบของขวัญค่ะเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ซึ่งจัดให้กับน้องๆจากโรงเรียนศึกษาพิเศษเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรวมไปถึงเด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสโดยมีหน่วยงานเครือข่ายมาร่วมกันออกบูธจัดกิจกรรมวิชาการตรวจฟันกิจกรรมสันทนาการต่างๆมีการเล่นเกมด้วยนะคะแล้วก็แจกของรางวัลต่างๆมากมายซึ่งเด็กๆที่มาร่วมงานต่างก็สนุกสนานแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานรับของแจกของรางวัลกันมากมายทีเดียวส่วนที่จังหวัดลำพูนค่ะที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำพูนวันนี้มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะคะมอบความสุขให้กับน้องๆนักเรียนของศูนย์ซึ่งกิจกรรมในงานก็มีการแสดงความสามารถของนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำพูนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลต้นธงการมอบของขวัญของรางวัลต่างๆซุ้มอาหารแจกฟรีสำหรับผู้ร่วมงานรวมไปถึงมีการละเล่นอื่นบนเวทีด้วยก็สร้างเสียงหัวเราะความสนุกสนานความบันเทิงรื่นเริงใจให้กับเด็กๆนักเรียนที่มาร่วมงานกันละค่ะ